จริงๆแล้วเขาก็แล้วแต่นะฮะแต่ละคนก็จะมี แล้วแต่นะครับแต่ละคนจะมีคำอธิษฐานกันอย่างไรแต่ว่าทางตัวของผมนะครับผู้จัดรายการนี้เราก็ใช้ คำอธิษฐาน นะครับของหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกๆคนเลยนะครับเช้านี้ เราก็มีโอกาสได้ตื่นเช้ามืดมานะครับมาเตรียมอาหาร นะครับเพื่อที่จะ ใส่บาตรพระสงฆ์กันนะครับที่นี่ก็เป็นเขตภูตหลวงวัดที่อยู่ละแวกนี้ก็จะห่างไกลไปหน่อยนะครับ ห่างไกลไปหน่อย ก็ที่ที่ใกล้ที่สุดที่นี่ก็น่าอยู่ประมาณสัก2 กิโล นะครับแต่วัดที่มา รับบาตรนะรับบาตรที่นี่ก็ได้แก่วัดเขาใบสีนะครับ วัดเขาใบสีนี้ก็จะห่างจากที่นี่ไปประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับ ก็จะมีรถของวัดขับ เข้ามาที่บริเวณที่แห่งนี้เนื่องจากว่าที่นี่เขานิมนต์นะฮะในคนในซอยนี้นะครับเขานิมนต์พระไว้ให้ท่านมารับบิณฑบาตประจำนะครับ คราวนี้ปกติท่านก็จะมาถึงประมาณสัก 6 โมงที่จุดนี้นะฮะตอนนี้เวลาเหลืออีก2 นาทีก็จะ6 โมงนะ เราก็ออกมาเตรียม รอนะครับ เช้านี้เราก็ทำอาหารง่ายๆนะก็มีการประยุกต์อาหาร ใส่อะไรบ้าง นะครับ เช้านี้เราก็มีข้าวนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ดูเหมือนกับเป็นไข่เจียวนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เรียกเป็นไข่ขี้เมา ก็คือจริงๆแล้วก็คือไข่เจียวนะฮะแต่ว่าเป็นสูตรของขี้เมาสูตรนี้ได้มาจากหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เคยชมรายการท่านสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเขาเรียกว่าสูตรนี้สูตรขี้เมาก็คือหมายว่าเป็นไข่เจียวธรรมดาทีนี้เขาก็จะใส่ เขาเรียกอะไรหัวไชโป๊หวานซอยนะครับ แล้วก็มีใส่ใบกะเพรา นะครับใส่กะเพราลงไป นะฮะให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็มีใส่ พริกชี้ฟ้าซอยนะครับแต่ว่าวันนี้เราใช้พริกขี้หนูซอย นะแล้วตรงนี้ก็เป็นขนมสังขยาทองนะครับ น้ำ1 ขวด นะฮะน้ำ1 ขวด แล้วก็ปัจจัย20 บาทเป็นเงินชำระหนี้สงฆ์ นะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะครับอันนี้ก็เป็น <laughs> เครื่องถวายบิณฑบาตยามเช้าที่จะถวายกับพระสงฆ์ที่ท่านมาจากวัดเขาใบสีนะครับตอนนี้เราก็รอท่านอยู่นะครับ ระหว่างนี้เราก็จบอธิษฐานจิต นะฮะอธิษฐานจิต กล่าวคำอธิษฐานถวาย นะครับกล่าวคำอธิษฐาน อาหารที่จะถวายบิณฑบาตจริงๆแล้วเขาก็แล้วแต่นะฮะแต่ละคนก็จะมี แล้วแต่นะครับแต่ละคนจะมีคำอธิษฐานกันอย่างไรแต่ว่าทางตัวของผมนะครับผู้จัดรายการนี้เราก็ใช้ คำอธิษฐาน นะครับของหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคนะครับ ที่ท่านใช้ ในการ กล่าวถวายทานนะครับ คราวนี้เราก็มาถวายนะครับ แล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่ความปรารถนาของแต่ละคนนะครับ ของตัวของผู้จัดนี้นะครับ ตัวผู้จัดนี้เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเราเกิดมาชีวิตนะครับ มันมีแต่ทุกข์ตามที่สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงตรัสสอนจริงๆนะครับ ให้เราร่ำรวยอยู่ดีมีสุขขนาดไหนแต่สุดท้ายมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์นะครับ เราก็เลยตั้งจิตปรารถนาบอกว่าไม่เอาแล้วครับ ไม่อยากจะเกิดมาให้มันทุกข์ทนอีกต่อไปแล้วนะครับเราก็เลยมากล่าวคำถวาย ทานเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังทานังสีละวินตาทีนังนิยาเทมิสุทินังวัตเมทานังปริสุทธิทานังอาสวัคยาวหังโหนตุนะโมอายุวโนสุขังพลัง สาธุข้าพุทธเจ้าขอถวายทานนี้เป็นบิณฑบาตแด่พระภิกษุสงฆ์ขออานิสงส์และผลบุญแห่งทานนี้ ได้โปรดเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ข้าพระพุทธเจ้าได้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ด้วยเถิดนะพระเจ้าข้าสาธุสาธุสาธุและในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความลำบากยากจนนะเจ้าข้าสาธุสาธุอนุโมทามิฮะเราก็อธิษฐานจิตเดี๋ยวเราก็รอใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์นะครับ ระหว่างรอนี้ก็ให้ชมวิวนะครับวิวทิวเขาที่อยู่บริเวณ รอบๆที่พักนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าสักของเพื่อนนะครับที่แกลงทิ้งไว้เมื่อสมัยยัง รับราชการอยู่เมื่อ 20 ปีก่อนนะครับตอนนี้ก็โตมากเลยนะครับ ภูเขาย่านนี้ก็เป็นภูเขาภูตาหลวงนะครับ นี่เราก็ปลูก หูกระจงไว้นะครับไว้ให้ ลูกค้าจอดรถแดดแรงมากที่นี่นะครับ นี่เราจะต้องปลูกเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวรอมีอากาศก่อน ต้องซื้อต้นใหญ่มาลงนะครับ ตรงนี้ต้นไม้ที่เห็นนี่เขาเรียกปรีดียธรนะฮะ ดอกสีเหลือง ปลูกมานานเพิ่งจะออกดอก <laughs> ตอนนี้รถมาแล้วฮะ รถมาแล้ว นิมนต์ครับนิมนต์ นิมนต์หน่อยครับ ท่านมาแล้วครับ นิมนต์หน่อยรับบาตรหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวมากรวดน้ำกันนะครับกรวดน้ำเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติทั้งหลาย เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ทั้งหลายรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับ เราก็ต้องกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตัวเราเอง ซึ่งความหมายในการ กรวดน้ำนะฮะก็บรรจุอยู่ในคำกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอิมินาใหญ่นะครับ ครับก่อนจากการฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ